กลัวทำประกันไปแล้วแล้วบริษัทไม่จ่ายอะค่ะ
เอ่อเข้าใจเลยครับว่าลูกค้าทุกคนที่จะสมัครทำประกันเนี่ยแน่นอนแหละว่าจะมั่นใจได้อย่างไรว่าบริษัทเนี่ยจะจ่ายผลประโยชน์ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์จริงๆทีนี้ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าประกันจะจ่ายไหมเพราะว่ากว่าที่บริษัทประกันเนี่ยเขาจะเปิดบริษัทขึ้นมาออกผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยจะต้องผ่านหน่วยงานของภาครัฐก่อน ซึ่งมันผ่านการอนุมัติมาแล้ว เพราะงั้นเนี่ยสบายใจได้เลยครับถ้าเกิดว่า ข้อมูลสุขภาพในวันที่สมัครทำประกันเนี่ยทุกอย่างโปร่งใสถูกต้องไม่ได้มีการปกปิดอะไรยังไงบริษัทก็การันตีจ่ายผลประโยชน์ตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ที่ระบุไว้แน่นอน ในมุมของบริษัทบริษัทเองก็กลัวเช่นกันคือกลัวว่าลูกค้าจะไม่เปิดเผยข้อความจริงทั้งหมด เพราะว่าการสมัครทำประกันนะครับมันอาศัยหลักบริสุทธิ์ใจคือผู้รับประกันน่ะคือตัวบริษัทน่ะเขาไม่ได้มามองเห็นตัวลูกค้าหรือไม่ได้มานั่งสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยตัวเอง ทุกคนอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยตัวแทนเป็นเพียงคนกลางที่ รับข้อมูลสินค้าประกันไปเล่าให้ลูกค้าฟังแล้วก็ตัวแทนประกันรับข้อมูลสุขภาพกับลูกค้าผ่านการกรอกเอกสารแล้วก็ส่งให้บริษัทบริษัทก็จะเชื่อถือข้อมูลในใบสมัครนั้นเป็นหลักเพราะงั้นต้องอาศัยหลักสุจริตใจทั้งสองฝ่ายถ้าทุกอย่างโปร่งใสยังไงการันตีจ่ายแน่นอนครับ